สวัสดีครับทุกคนนี่นะครับนี่คือทางขึ้น อุทยานธรรมเขานาในหลวงนะครับ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เรากำลังขึ้นเขานะครับ ตอนนี้ นี่คือเขาจริงนะครับ ไม่ใช่เขาจำลองด้วย แต่ว่าทางนี้เขาสร้างขึ้นมานะครับ เรากำลังขึ้นไป ชั้นที่สี่นะครับ ชั้นที่สี่คือชั้นแรกนะครับ ชั้นหนึ่งสองสามนี่อยู่คนละ ภูเขากัน เราจะขึ้นสี่ห้าหกเลยนะครับ เริ่มแรกที่ชั้นที่สี่เลย นี่นะครับ นี่คือภูเขาจริงๆนะครับ ผมกำลังขึ้นเขานะครับ มีเชือกให้ด้วยครับ มีเชือกให้ดึงด้วย โชคดีมากนะครับที่เขาทำทางไว้ให้เดินสะดวกหน่อย ได้ยินเสียงต้นไม้ใหญ่ๆทั้งเพนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูทางลงที่เราขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราขึ้นมาจากตรงนี้กันเลย ทีเดียว รอบนี้คือเขานะครับ ยอดที่หกอยู่บนนู้นนะครับ นี่เราเพิ่งถึง ยอดที่สี่เอง เดี๋ยวดูไปด้วยนะครับ นี่คือทางเดินนะครับ โชคดีมากนะครับ เขาทำเดินทำเดินไว้ให้ คือขึ้นสะดวกหน่อยครับ แต่ว่าธรรมชาติสุดๆ นี่นะครับทางเดิน นี่ครับมีเชือกมานะครับ มีเชือกมีเชือกกันไว้ให้ ไปกันเรา ธรรมชาติสุดๆนะครับ ดูยอดเขาครับ เป็นภูเขาหิน เสียงจักจั่นเลไลนะครับ เห็นเลยเราก็มาตามทางที่เขา ทำไว้ให้นะครับ ไปกันครับ นู่นนะครับ ข้างล่างเขานู่น นู่นคือข้างล่างเลยนะครับ ขึ้นเขา เจอบันไดแล้วเรา ไปกันอีกครับ ไป นี่ถ้ามีไม่มีทางเดินนี่หลงกันเอาง่ายๆเลยนะครับ มีเชือกให้ เรารู้ว่าเราไม่หลงนะครับ ทำไมมีเชือกนี่โอ้โหงานงอกเลยนะครับเนี่ย หลงกัน ง่ายๆเลยนะครับ นี่ทางเดินไปทางนี้นะครับค่อยๆขึ้นไป โอเคครับเดี๋ยวถึงยอดเดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับผมสวัสดีครับ